สวัสดีครับพี่น้องครับผมผมกับผมคือเก่าครับในช่องเชฟแจ็คจัดเอง Channel ครับวันนี้เขามีพระเอกไงมานำครับนี่พระเอกไงครับ
สวัสดีครับเซียนรันไทยเลยครับ
ไปครับวันนี้จะพาพี่พี่น้องมา
ไอ้
มา แหย่ไข่มดแดงครับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวเราไปหาใหม่ทั้งหนาเนาะครับเนาะ หาใหม่ทั้งหนากัน บ่มีใหม่ครับ
เขาป้าเขาดุ้งพี่น้อง
เขาป้าดวงครับ
หากินอาหารชั้นสูงครับ
เดี๋ยวให้ไปตัดใหม่ก่อนครับ
ลองมึงจะกินได้บ่ได้ดอก
หลังผมเนี่ยที่มาคลิปที่ว่าผมกินหูหมู ผมว่านะครับเนาะเนี่ยผมเห็น
บอกบอกกินใครกินแม่เหรอมื้อนี้
เดี๋ยวแม่เป่งเนี่ยผมศิลาฟ้าบอมมื้อนี้เดี๋ยวผมว่าได้ไข่เขาก็มาเอาแม่มันเอาฝนกับตกดินนี่ครับพี่น้อง ปานน้ำพึ่ง เอาต้นได้ล่ะไม่
นี่ละ
ฮะ นี่บ่ล่ะ
นี่
เดี๋ยวหาตัดไม้กันครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องหลังจากเย้าได้ไม้มาแล้วครับเนาะ ผมหวานบังไฟ <laughs> มึง
พี่น้องบ่มี
โอ้เชียนลั่นกับตัดใหม่ง้อปานของเจ้าของ
โอ้
โอ้พุ่นน่ะ
ไม่ตรงหรอกเจ็บเจ็บแยกเอ้ย
โอ้ออกขึ้นมาเถือโคน้ำ
โอ้ไม่ไม่หนัก
ไปไปไงเดี๋ยวครับผมพาไปห้างหมดแดงครับ ไปไปตามเซียนลั่นไป ใหม่ไงครับ แบกขึ้นตัวโน้นี่เนาะ ผ่านปะ ถึงอยู่ แต่มันมันใหม่ใหม่มันก็ใหญ่แต่ นี่แหละครับเป้าหมายของเรา
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับเอ้ยห้างมดแดงอู้มันอาจจะสะท้อนแสงย้อนแสงยังไงได้พี่น้องเด้อ ครับผมห้างไงอยู่ครับอืม ข้างบนข้างบนครับข้างบนหู้มันลอยมาดำๆคุ้มมุม
เฮ้ย
นั่นครับคุ้มมุมอยู่นั่นนั่นแหละสองห้างบักเอฟเลย
บาทนี่หวดมาแล้วเอิ้น
ที่เด็ดเลยครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวขออนุญาตมัดไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อุปกรณ์นี่คือ
<laughs>
ไม่นักคน
มัดไม้ก่อนครับขออนุญาตจำอุปกรณ์ ครับพี่น้องครับทำอุปกรณ์ก่อนครับ โอ้
นี่นะครับ
ไม่ก็หาได้ที่ขอกัน ยังใส่ยังขัวคือกันเนาะ
โอ้เขาบ่มีอุปกรณ์ก็หาเอาแบบนี้แหละโอ้ย
อยู่ไป
ป่ะบ่อยู่เด้อ
โอ้สองห้างนี่นั่นห้างหนึ่งนี่ห้างหนึ่งห้างหนึ่งสี่ห้างกับเตี่ยกับนี่อยู่ปลายนี่
เฮ้ย
นี่ปลายนี่มันห้างนี้เกิดมา
ไปความขึ้นหันทางตึงสุดยอดเลย
โอ้คุณน่ะห้างเทิงคุณห้างคุณไปได้แพ้หลายอยู่เนาะอย่าบอกว่า
โอ้ไม่บ่หวด
กดหยุดก่อนมันกดหยุดก่อนเดี๋ยวเขาตัดเออ
เอาละครับพี่น้องครับ
เลย เอาละครับ
หวดผลไม้เฮ็ด
หอดหอดนั่นเฮียพอดีนั่นละพอดี
นี่บ่
เฮ้ยเยอะเยอะ
เชื่อเด้อ
เออนั่นละพอดีครับ โอ้ยทุกอ่ะ พลิกพลิกพลิกละ โอ้ไข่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 หลายครับพี่น้องโอ้โหไข่ไข่ไข่เต็ม โอ้ไข่เยอะครับโอ้โหหนังกองลงเลยเนาะ โอ้เฮียเฮีย
โอ้เฮียเฮียเฮีย
ไข่ตรงตรงครับไข่ตรงตรงโอ้พี่น้องโอ้
มึงเบิ่งกูดิ
ไข่ตรงครับ
โอ้เฮียวะเก็บ
ขามันขามันครับเก็บเอาเออโอ้โห
เอาหางดีหางเดียวพอหรอวะ
โอ้ยไม่ได้ยี ไม่ห่างก่อน
เอาไปกินมือหลังเลย
ไม่ห่างก่อน ปล่อยครับมันปล่อยให้มันแดงแล้วเฮา ไอ้เงี้ยบุญอ่ะ
เอาเอาน้ำออกด้วย
พี่น้องมาเบิ่งครับนี่ เอาเบิ่งโอ้เฮียเต็มเดือนเลยครับนี่ โอ้ครับนี่โอ้บุญอ่ะ เฮียเต็มเดือนเลยพี่น้องครับมึง
เปิดไป
มึงโอ้มึง ไข่มดแดงครับโอ้ไข่ต้มก็มีไข่อันผ่าก็มีครับ โอ้ยเอาเอากัดกัด เออกัดไข่แล้วครับกัดไข่เสร็จแล้วแล้ว เอาลงก่อนเอาลงก่อน โอ้เอาลงก่อนเอาลงก่อน
โอ้
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
มึงดู
เอาลงก่อน
นี่วะ
นี่ โอ้ได้ปะนี่อยู่ครับน้องครับครับครับ โอ้ไข่สุดยอดเลยครับ
ว่าได้อยู่
เออเออเออคุมความความความไม่ความไม่
ทีนี้
เออไปไหม
โอ้
มีไข่อยู่ครับมีไข่อยู่ครับ
กินเป็นยังอยากไม่เชียบดีกันนะ
เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับโอ้ภาษาใจครับ
เออครับพี่น้อง โอ้ถูกสุดทาง เออเออหมดส่งกัด
นี่ครับเอาเอาเลยบ่
พี่น้องมือคลิปครับ
ไปไปต้นไหน
เอาละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงทางไหน
เอามาเอามาเอาใหม่มา
เอาเลยบ่ถึงอยู่บ่
ใหม่
ใช่แล้ว ตอนทางทางกวางเลยมันตัด
นับคนเจ็บเนาะ
ฮะ ทางน้ำจะต้องไม่ยืนต้นที่ปะจะว่าบนเตียงหลายเสีย ถึงอยู่ถึงอยู่เอาห้างไหนห้างนั้นก่อนเดี๋ยว
โอ้ยหอด
จะต้องมาต้นนี้
ฮะ
จะต้องมาต้นนี้
มึงจะไปได้ผมมาแดงแดงคิวอยู่
มันสิขึ้นได้ติ อืม
เดี๋ยว
ปั้นลงไปดาวไว้ มาลงเนี่ยไหนล่ะนี่ มาลง ก็บอกข้างล่างก่อน
ฮะ เดี๋ยวผมทางล่างก่อน เอาทางล่างดิ
ข้างล่างก่อนเลยเออเดี๋ยวข้างนี้แหละก่อน โอ้ โหนี่อยู่คุณอ่ะ เมื่อยเมื่อยกับข้างแล้วนะคุณอ่ะเมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้ว โอ้ไอ้กูเด็กเลย
เดี๋ยวผม
แจ็ค หันไปทางแดดหันหูทางแดด ไม่ได้แดดมันก็ออกเอง โอ้โหอย่าหวั่นเอา ออกวะ โอ้ น้ำหยดน้ำหยด เป่งคือเป็นว่าต้นเป็นเป่งต้น เป็นเป่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่ได้กินหรอกเป็นเป่งเบิดก้อนเลยเป็นโตแล้ว
คลิปนี้มีเจ็บ ไอพี่สองครั้งแจ็ค
โอ้ยคุณโอ้โห
เสียเสียอีกครั้งครั้งนี้ไม่ไหม สองครั้งต่ำๆเนี่ยอยู่มาแล้วแดงห้ามึง ยี่ทางวัดวัดของกูเนาะอู้
โอ้ขึ้นได้สองห้างเลยสุดยอดเลยอันนี้ต้นมันยังแต่ฟันมันตกมันยากมากแล้ว นี่เหียลงเบิด โอ้เต็มเดือนเลย
เออเออเออ
เต็มเดือนเลยไม่แต่ใครมาแดงแต่มาเก็บเอาเด้อ
ใช่ปะ บ่ได้กล้วยปะ
นี่หากินน้ำตำพี่น้องเอ้ย เต็มครับบ่ได้กล้วยอยู่ โอ้เหียลงหลายเติบอยู่ดิฮะ
ต้นก็บ่แจ็ค ต้นตรงนี้
ฮะ
ต้นตรงนี้นะ
บ่ได้ไปเบิ่ง โอ้ขึ้นได้สองห้างนี่ไหมพี่น้องเอ้ย
ไปหาใหม่เอาไป
มีใหม่เนาะ
พอได้กล้วยปะ
ได้อยู่ได้กล้วยอยู่
โอ้ กูข้างล่างหลายเด่น
ออกเออออกไปกล้วยมันอยู่แล้วจำสื่อเขาเป็นรอยเนี่ย
มันน้ำมันหยอด มันเลือดวิ่งพวกพวกลงเพื่อเจ้า
ต้องพาเมียมันเข้าไป พาออกมาบ่ ต้องพาเมียมันเข้าไปออกมาบ่ กับพี่น้อง ไอ้ ห้างมันอยู่สูงนะครับเนาะผมกับไปเฮ็ดงานมาบ่ได้ หาไม้ไว้เนาะไอ้เราก็ออกกะมาก็เลย หาไม้ตามที่มีแหละครับผม ก็ก็พอได้ก้อยอยู่ครับ แต่บ่ได้หลายปานใดก็พอหาอยากพี่น้องก็ดีกว่าซื้อครับ เห็นไหม ครับพี่น้องครับผมกะดิผ่านกลับแล้วครับ
กลับเลยพี่น้องโอ้หมดกัดขา
หลายครับไม่ ไม่กับไม่กับพ่อเอือมันครับแต่ว่ากับพ่อได้ก่อยครับพี่น้อง
โอ้พอได้ก่อยอยู่
พ่อได้ก่อยครับผม
ไหนพี่น้องไหม พอได้ก่อยปะ
ครับพ่อได้ก่อยพี่น้องครับอันนี้ก็ใส่คู่ดำนะครับ พ่อได้ก่อยอยู่เดี๋ยวก็ซื้อพี่น้องครับผม
ไหนครับ
ไปครับขออนุญาต เข้าบ้านเฮ็ดนี่อยู่นี่กินครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ